ค่ะเราอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็มีคนบอกว่า รีวิวห้องนอนหน่อยค่ะ ได้เลยค่ะ นี่ก็คือเรานอนกับพ่อกับแม่นะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูห้องพี่ นี่นะคะ ห้องพี่ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวก่อน พี่พูดไปไหนก็ไม่รู้นะคะ นี่ผ้าห่มเราจะห่มนะคะ แต่ต้องเอาไปซัก เราก็เลยต้องห่มอันนี้แทน นี่ห้องเรานอนกับ นี่ห้องปู่กับย่า อันนี้ห้องพ่อกับเรา นี่เรานอนกับพ่อกับแม่ เปิดยาก นี่เตียงเรา มันก็จะเป็นแบบว่า แบบเป็นแบบนี้นะทุกคน ที่มันเป็นตัวต่อแบบนี้ เวลาเก็บนะคะ ก็เก็บง่ายมากสบายด้วย ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่ยากเลย อ๋อพ่อ ขอนี่ กันตก นะคะทุกคน แต่เราเพิ่งจากที่นอนใหม่มันก็จะประมาณแบบเละๆหน่อย น้องชอบเอาพื้นที่น้อยนะคะ นี่ค่ะทุกคนอ่ะนอนด้วยกันนอนด้วยกัน แล้วตุ๊กตาทั้งหลาย ไปซักหมดแล้ว คนก็จะแบบปกติทุกคนก็จะเคยเห็นห้องนอนที่เราเคยเต้น นะคะทุกคน เคยเต้นบางทีก็เต้นห้องปู่กับย่าบ้าง นะคะทุกคน ส่วนบางทีก็เต้นแบบห้องนี้บ้าง นะคะทุกคน รอเรือนะคะขอให้โชคดีบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย